สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันใน第四十五课นะคะ第四十五课ของเราจะเริ่มต้นเช่นเคยไปที่เชิง词เชิง词ไม่ค่อยเยอะค่ะ ในบทนี้เชิง词จัดว่าปราณีนิดนึงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่หลายตัวสำคัญ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับทางด้านธุรกิจค่ะ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะหลายตัวมาก มีคุณค่าต่อการเรียนเพื่อต่อยอดในอนาคต เพื่อทำธุรกิจเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะอืมเริ่มตั้งแต่คำแรกเลยดีไหมอ่า ยิงพินอ่าคู่นี้ออกข้อสอบอยู่เรื่อยเลยอ่ะคู่นี้อ่าสมมติว่ามีคู่มาด้วยนะ ยิงพินแปลว่าสมัครงานคือเราถือถือประวัติงานของเราเนี่ยไปสมัครยังบริษัทที่เขาเปิดรับสมัคร เราเรียกว่ายิงพินเนาะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะเล่าให้ฟัง สมมุติว่าบริษัทจัดเปิดรับสมัครงาน เปิดรับสมัครพนักงานในช่วงนี้ เราจะเรียกว่าบริษัทนี้กำลังเจ้าพินค่ะอ่ะ ถ้าบริษัทกำลังเปิดรับสมัครคนอยู่เนี่ย เราจะเรียกว่าเจ้าพินโอ้ยตัวที่เรา select ไปไหนหมดแล้ว ไม่เอา เอาตัวใหญ่ อ่า นี่เลยค่ะ เจ้าพิน ใส่พินอิน เดี๋ยวลืม เนาะอ่ะถ้ารับสมัครพนักงาน เราจะเรียกว่าเจ้าพินนะคะ รับสมัครพนักงาน บริษัทนี้กำลังเปิดเจ้าพินอยู่อ่าเราจะพูดกันแบบนี้นะคะ เราจะพูดกันแบบนี้ เจ้าพิน เนื่องจากฟอนต์แปลกทำให้เอพินอินดูหน้าตาประหลาดไปด้วยนะคะ นิดหนึ่ง เจ้าพิน เอาให้ตัวใหญ่ขึ้นอีก ได้มองง่ายๆ อ่ะ อย่างนี้นะคะ เจ้าพิน เจ้าพินมันก็คู่กับอะไรคะ คู่กับยิงพินค่ะ ยิงพินคือ โอเค มีคนเขารับสมัคร เปิดรับสมัครแล้วเราก็รีบไป เราก็รีบไปสมัครไง พอเวลาตอนเราถือเรซูเม่เราไปสมัคร เราจะเรียกว่ายิงพิน ไอ้นั่นเจ้ามาเราก็ยิงไปนั่นเอง เข้าใจนะคะ เก็ตเนาะ พินแปลว่าการจัดจ้าง พินแปลว่าการจัดจ้าง ไอ้นั่นเปิดรับสมัครกำลังกวักมือแบบอามามามาฉันจะรับสมัคร ไอ้นี่ก็เลยไปตอบรับการรับสมัครนั้น อิงพิน อิงแปลว่าตอบรับนั่นเองนะคะ ตัวเดียวกับอิงไก่ค่ะ ตัวเดียวกับอิงไก่แต่ที่นี่ความหมายผิดเพี้ยนกันออกไปนะคะ ปุ้ยอย่างอืม ค่ะดังนั้นเรามาดูคู่นี้ค่ะ 应聘招聘ไปแล้วในตัวที่หนึ่งตัวที่สองเวลาพูดอย่างเป็นทางการเวลาพูดว่าเฮ้ยข้าพเจ้านี่นู่นนั่นข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ใช่หัวละใช้ให้มัน formal มากขึ้น本人นะอาจจะใส่คำว่าหัวเข้าไปด้วยเช่นคำว่าหัว本人ตัวข้าพเจ้านี้นะคะหัว本人หรือสั้นๆ本人เป็นการแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะคะเป็นกรณีที่เราพูดถึงตัวเราเองอย่างเป็นทางการ本人怎么怎么样เท่ากับหัวนะคะถ้าไม่ใช้本人สามารถใช้เป็นตัวแทนของบริษัทนะคะเช่นบริษัทของเราอ่ะ本公司อย่างนี้ใช้ได้ด้วยแปลว่าบริษัทของข้าพเจ้า บริษัทของเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะ我们公司บริษัทของเรากำลังเปิดรับสมัครคนเปิ่นกงซืออะไรนี่นู่นนั่นอ่ะสามารถพูดได้คำว่าเปิ่นจึงแปลว่าตัวข้าเองตัวข้าพเจ้าเองนะคะรากศัพท์นะตัวเปิ่นตัวนี้เรียนรู้ใหม่นะคะ ค่ะต่อมา เปิ่นไปละชูชัยอ่ะ ดูการออกเสียงนะคะชูชัยแปลว่าไปออก ติดต่อธุรกิจนอก นอกเมือง ต่างเมืองต่างประเทศเลยก็ได้หรือแค่ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะชูชัยเป็นการไปติดต่อธุรกิจยังต่างถิ่นต่างถิ่นนะคะแบบอาจจะไม่สามารถกลับภายในวันเดียวได้อะไรเนี้ยต้องไปนอนค้างเนาะชูชัย แปลว่าไปติดต่อธุรกิจ หรือไปสัมมนาก็ได้สัมมนาต่างจังหวัดอะ可以说出差แต่ต้องไม่ใช่旅游ต้องไม่ใช่ไปท่องเที่ยวต้องเป็นการไปทำธุระ ทางด้านการค้านะคะชูชัย ชัยตัวนี้เคยอ่านเป็นชานะมันอ่านได้สองเสียงมันอ่านได้สองเสียงชัยตัวนี้ถูกอ่านได้สองแบบหนึ่งคือชัยแปลว่าธุระนะคะแต่ถ้าชาแปลว่าแย่หรือแปลว่าขาดขาดอีกห้านาทีขาดอีกสิบห้านาทีจะไปห้าโมงเราจะพูดว่าชาอีเครืออูเตียนอย่างนี้เป็นต้นชาอีเครืออูเตียนอย่างนี้นะคะชาชาชา มาอ่านได้สองกรณีขาดหรือ ชัยแปลว่าธุระนะคะอ่านได้สองอย่าง อ่านต่างกันความหมายก็จะย่อมต่างกันด้วย ข้อต่อไปค่ะ เยาฉิวอ่าตัวนี้ใน หนังสือในสไลด์ ตัว วรรณยุกต์ผิดนะคะ ให้เป็นเสียงหนึ่งนะคะ ไม่อ่านเย้านะ ผิดนะคะ ขอแก้นิดนึง ขอแก้วรรณยุกต์ของตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ไม่อ่านยาว อ่าไม่อ่านยาว อ่านยาวเสียงหนึ่งนะคะ อ่านเสียงหนึ่งขอแก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่ะเย้าฉิว แปลว่าเงื่อนไข หรือข้อกำหนด หรือข้อเรียกร้องค่ะ อ่ะ เย้าฉิว เป็น noun ก็ได้ เป็น verb ก็ได้我要求你อ่า我要求你ฉันต้องการให้เธอทำนี่นู่นนั่น要求สามารถเป็น verb และข้อกำหนด我有一个要求อ่ามันทำเป็นข้อเงื่อนไข เป็นข้อข้อเป็นคำนามก็ได้ ข้อนี้เป็นคำนามก็ได้ เป็นคำกริยาก็ได้ แล้วต้องอ่านเสียงหนึ่งด้วยเย้าฉิวนะคะ คำต่อไปค่ะเม่าอี้ แปลว่าธุรกิจการค้าซื้อมาขายไป เราเรียกว่าเม่าอี้นะคะกัวจี้เม่าอี้ international trading เห็นไหมคะกัวจี้เม่าอี้ก็แปลว่า international กัวจี้แปลว่าระหว่างประเทศนั่นเองอืมนะคะเม่าอี้ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง เป็นคำที่สำคัญทั้งหมดเลย ยิ่งถ้าใครต่อยอดในเชิงธุรกิจสำหรับภาษาจีนคำพวกนี้ขาดไม่ได้เลย นะคะ เป็นคำพื้นๆ ถือเป็นคำพื้นๆอยู่ 好吗อ่า下一个生词เราจะเห็นว่าในรูปนะคะ เราจะประกอบเรื่องของแผนที่มาให้ แผนที่ทั้งหมดประกอบด้วยประเทศค่ะ ประเทศที่อยู่ในเอเชีย เป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประกอบด้วยประเทศปืดมาเยอะแยะมากมายนะคะ อืม อันนี้เป็นทวีปเอเชีย ทวีปเอเชีย สุดมาถึงนี่เลย อินโด สุดมาถึงอินโดนู่น ไปถึงตะวันออกกลาง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนู่นเอ้ยไม่ใช่ละมัวละ ทะเลอะไรอะ คาริเบียน ไม่ใช่ เมดิเตอร์เรเนียนแหละ ถูกแถวเนี้ย อ่าเนาะสุดอยู่แถวนี้เนาะทะเลแถวนี้ ทั้งหมดนี้ประเทศที่มีสีสีจะเป็นประเทศที่อยู่ในเอเชีย เอเชียภาษาจีนเราเรียกอะไรย่าโจค่ะสำคัญเป็นทวีปที่จุ้ยต้า เนาะคำว่าโจตัวนี้แปลว่าทวีปนะคะ โจตัวนี้แปลว่าทวีป เพราะเป็นทวีปยุโรปเราก็เรียกว่าโอโจ ทวีปแอฟริกาเราก็เรียกว่าไฟโจ ดังนั้นโจจึงแปลว่าทวีปนะคะอืม โจตัวนี้จึงแปลว่าทวีป เอเชียจึงเรียกว่าย่าโจค่ะย่าโจ นะคะแล้วในย่าโจประเทศไหนใหญ่สุดแน่นอนจงกัวนะคะในเอเชีย最大的国家是中国นั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกในหน้านี้นะในสไลด์หน้านี้เนาะมี่ชูเลขาค่ะเลขานุการเลขานุการมี่ชูมี่ชูเนาะ ต่อไป ถ้าพูดว่าตลาดตลาดอะไรก็ได้ตลาดขายผักสดตลาดขายปลาตลาดหุ้นเนาะตลาดเพชรพลอยในเมืองจันทบุรีพูดได้หมดใช้คำว่าอะไรคะชื่อฉาง ชื่อฉางแปลว่าตลาด ตลาดอะไรก็ได้ยังไม่ระบุนะคะตัวนี้คือกลางๆก่อนยังไม่ระบุ เราใช้คำว่าชื่อฉางชื่อฉาง นะ ต่อมา คำว่าการค้าเนาะเช่นเราเรียนภาษาจีนเพื่อการค้าเราจะเรียกว่าชางอู่ เรียนภาษาจีนเพื่อการค้าเราจะเรียกว่าชางอู่ฮั่นหยู่ไหนลองดูสิคะ ชางอู่แปลว่าเพื่อเพื่อการค้าเรารู้ได้ไงนี่มีชาง ชางเตี้ยน มีเรามีคำนี้เนาะ โอเค ไหนหน้านี้เก็บหมดยังหน้านี้มีตัวนี้ใต้เปี่ยวตัวแทน อ่า ถ้าเราพูดว่าชางอู้ใต้เปี่ยวอะได้ปะ ตัวแทนการค้าเลย ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยเนาะใต้เปี่ยวแปลว่าตัวตัวแทนตัวแทนใต้เปี่ยว มาถึงหน้าถัดไปกันดีกว่าสำหรับคำศัพท์ อ่าคำศัพท์เด็กๆอย่าลืมนะคะจดใส่สมุดไว้ในที่เดียวกันจดสเปะสปะไม่ได้ประโยชน์นะคะถึงเวลาหาไม่เจอถ้าคุณไม่ท่องจำ 第四十六课的练习นะคะอยู่ในหน้าสี่สิบสี่ สี่สิบสี่นะคะ ค่ะในส่วนแรกเลย part แรก练习ทุกครั้งเราจะมาที่选词填空ตรงนี้นะคะมีความสำคัญเด็กๆควรจะฝึกไว้นะคะเพราะว่ามันจะเหมือนกับในส่วนของ ข้อสอบ hsk ระดับสามระดับสี่ระดับห้า part ต้นๆนะคะ part ต้นๆของการอ่านจับใจความเนี่ยจะมีส่วนตรงนี้หลายคนนะคะไม่คล่องในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดแบบนี้และทำให้เสียคะแนนไปก็มีอืมเป็นที่น่าเสียดายนะคะค่ะงั้นเรามาเริ่มต้นที่ตัวแรกค่ะ ช่างสื่อตัวแรกนะคะฝันตุ้ย ฝันตุ้ยแปลว่า ไม่เห็นด้วยจำได้ไหมคะอ่ะตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ จ้านเฉิงจำได้เปล่าเอ่ย อ่ะอาจจะลืมลืมไปนิดนึงในส่วนของ อ่าคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปในบทที่สี่สิบหกนี่แหละ อืม เราจะมีคำว่าจ้านเฉิงที่เป็นตรงข้ามกับคำว่าฝันตุ้ยสองตัวนี้ตรงข้ามกัน นะคะ สองตัวนี้ตรงข้ามกัน โอเค赞成赞成แปลว่าเห็นด้วยเห็นด้วยก็คือคำว่าถงอี้นะคะในขณะที่ตัวตรงข้ามกับมันตัวตรงข้ามกับมันก็คือ อ่ะ ตรงข้ามกันนะคะตรงข้ามกันมันคือคำว่าฝันตุ้ยนี่เอง อ่าอันนี้เป็นการทวนศัพท์ละกันเนาะเป็นการทวนศัพท์ค่ะ ทำไมมาอย่างเงี้ย อ่ะอย่างนี้เนาะค่ะคำตรงข้ามกัน ดังนั้นตัวนี้ผ่าน ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะเอ๊ะเป็นบุพบทธรรมดานี่เอามาทำไมจงแล้วก็ เสีย ภายใต้ หรือท่ามกลางเวลาเราจะพูดในประโยคภาษาจีนบางประโยคนะคะเวลาเราจะพูดว่าเฮ้ยภายใต้สถานการณ์แบบนี้ภายใต้ใจ什么什么下อยู่ท่อนแรกของประโยคด้วยนะคะอยู่ท่อนแรกอันนี้สำคัญเคยออกสอบมาแล้วด้วย อีกอันนึง ท่ามกลางระหว่างเช่นระหว่างที่เรากำลังทำงานอยู่ใจ什么什么จงอย่างนี้ค่ะใช้จงก็มีนะเสียก็มีจงก็มีแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่บริบทด้วยเลือกใช้ให้ถูกตรงนี้นะ ตัวดีดอค่ะเปิ่นไหลเปิ่นไหลเป็นคำที่ ขึ้นต้นว่าเดิมทีแรกเริ่มเดิมทีฉันกะจะทำแบบนี้แล้วก็ อีกแบบหนึ่งผลสรุปออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างนี้เนาะ ข้อ E คืออะไรเอ่ย ต้องอ่านให้ได้แล้วเนาะระดับนี้เราต้องอ่านให้ได้แล้วนะคะถ้าลืมยังไงเดี๋ยวเราจะบอกให้ข้อ E คือเจิงเจียเพิ่มเพิ่มพูนเข้าไปเพิ่มพูนเข้าไปเนาะและข้อ F ค่ะหญิงเสียง หญิงเสียงก็คือผลกระทบตัวนี้ก็ใช้นะคะตัวนี้ก็ใช้บ่อยนะหญิงเสียงอ่ามีผลกระทบต่ออะไรอย่างเงี้ยหญิงเสียงนะคะค่ะ หนึ่งสองสามเรามาเติมกันข้อหนึ่งเนาะ在同学们的帮助在อะไรอะไรแล้วตบด้วยบุพบทไง ท่ามกลางความช่วยเหลือของเพื่อนใช่ป่ะไม่ ภายใต้ความช่วยเหลือเหมือนภาษาไทยค่ะ นะเราต้องนึกถึงภาษาไทยปกติบริบทที่เราจะต้องพูดอ่าในความด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนอ่าเราพูดแบบนี้ภายใต้ความช่วยเหลือของเพื่อนอย่างเงี้ยดังนั้นตรงนี้นะคะข้อหนึ่งนะอ่ะเฉพาะข้อหนึ่งนะคะเราต้องตอบเสีย นะคะข้อ A ข้อหนึ่งนี้เราต้องตอบเสีย ตรงนี้นะคะอ่านใหม่ อ่านใหม่คือ在同学们的帮助下อ่ะ บทแบบนี้ประโยคแบบนี้ ตรงตำแหน่งตรงนี้นะคะช่องว่างนี้นะถ้าเป็นบริบทอื่นอาจจะไม่จำเป็นต้องตอบเสียก็ได้ เช่นบนพื้นฐานบนพื้นฐานของวัฒนธรรมของสังคมบนพื้นฐาน在什么什么上ก็เป็นได้在什么什么下ก็เป็นได้ และ在什么什么中ท่ามกลาง ท่ามกลางก็เป็นได้หมดมีโอกาสเป็นได้หมดไม่ใช่เสียทุกกรณีไปโอเคตรงนี้นะอืม แต่ในประโยคนี้เราใช้เสียถูกต้องแล้วค่ะเพราะมันจะพูดว่าภายใต้การช่วยเหลือภายใต้นะคะ在什么什么下นะ在同学们的帮助下อ่ะดูข้างหลังนิดนึงเถอะค่ะอืม他很快的提高了汉语水平提高了汉语水平他很快的提高了汉语水平อย่างนี้นะคะพอเก็ตเนาะอืม ค่ะต่อไปนะคะ อ่าข้อต่อไปข้อสอง声音เอ้ยไม่ใช่听音乐听音乐别太大声大声แปลว่าเสียงดัง大声แปลว่าเสียงดังนะคะ听音乐别太大声大声ตัวนี้แปลว่าเสียงดังโอเคนะคะอ่ะหุย คือเป็นไปได้คือทำให้ หุย ทำให้ อะไรคนอื่น กระทบกระเทือนใช่ปะอืม影响เนาะหุย影响别人ในแง่ไหนคะพักผ่อน别人休息นะคะอ่าดังนั้นข้อ C ใช้ไปแล้วข้อ F ใช้ไปแล้วนะคะ会影响别人休息อืม เด็กๆที่ดูคลิปนะคะนักเรียนที่ดูคลิปนี้ขอให้ลองทำมาเองก่อนนะแล้วค่อยดู จะได้ผลดีกว่าจริงๆค่ะ ค่ะต่อไปข้อสามนะลองทำหรือยัง เป็น我什么什么想告诉你这件事นะคะ我什么什么想告诉你这件事แต่又怕你伤心แต่แต่กลับจะกลัวเธอ伤心伤心คืออะไร เสียใจเนาะรับไม่ได้เสียใจอืม ก็ต้องเป็นอะไรคะตรงนี้วัว เหมาะสม วัวไม่เห็นด้วยอยากจะ告诉你ไม่ไม่ใช่ละเนาะ本来ค่ะ我本来想告诉你这件事儿เดิมทีฉันอยากจะ告诉你这件事儿但又怕你伤心ก็กลัวเธอจะนะกลัวเธอจะเสียใจ สุดท้ายก็คือไม่ได้ก้าวสุนีนั่นเองความหมายนี้นะคะ ถ้าพูดแบบนี้คือสุดท้ายไม่ได้บอกนั่นเองอ่ะข้อสี่ตะกี้นี้นะ ช้อยเราทำข้อไหนไปแล้ว เราใช้ข้อไหนไปแล้ว เราใช้ข้อเสียไปแล้วเปิ่นไหลไปแล้วเอ่อ影响ไปแล้วสามข้อนะคะ ในข้อสี่ค่ะ ข้อสี่虽然ปึ๊บคู่กับ但是อ่านะคะ虽然他当时没有说什么ณตอนนั้น他ไม่ได้说什么但他并不จุดจุดจุด这件事แต่他并不什么什么这件事并不อ่าถึงแม้ว่าณตอนนั้นเขาไม่ได้พูดอะไรอ่าแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่เห็นด้วย ไม่ได้คัดค้านเรื่องนี้ เขาไม่ได้ทำตัวคัดค้านเรื่องนี้สำหรับตัวที่เหลือตัวคัดค้านเติมใส่ตรงนี้เหมาะสมที่สุดใช่ปะ但他并不反对这件事儿คิดไทยคิดจีนเป็นจีนเลยไม่ต้องแปลเป็นไทยก็ได้ เรารู้ว่า反对แปลว่าอะไรเราดูทั้งประโยคอย่างนี้นะไหนเอาใหม่ค่ะ คิดเป็นจีนเข้าใจประโยคทั้งประโยคเป็นจีนไปเลยเนาะลองดูค่ะ虽然他当时没有说什么但他并不反对这件事儿อ่าแบบนี้ค่ะ好下一个第五题呢这个学期学期知道吗学期เทอมนี้เทอมเทอมการศึกษา这个学期我们学校的学生จุดจุดจุด了许多许多的意思就是很多โอเคป่ะคะอ่ะ这个学期我们学校的学生ตึ๊ด了很多增加了很多这个学期我们学校的学生增加了很多อืมห้าข้อคล้ายๆกับตอนที่คุณจะสอบ hsk ระดับสี่ระดับห้านะคะโจทย์ที่จะต้องเจอสำหรับการเขียนข้อแรกเลยจะต้องเจอแบบนี้นะคะจะต้องเจอลักษณะการเติมคำลงไปในช่องว่างเติมศัพท์ลงไปในช่องว่างอย่างเหมาะสมแบบนี้เลยค่ะแบบฝึกหัดช็อตต่อไปอ่าเป็นการเรียบเรียงประโยคนะคะ组句ในภาษาจีน我们叫组句นะคะ有什么呢第一个句子มันแตกย่อยเกินเราชื่อจึงอยากจะบอกไว้นิดนึงประโยคแรกเราชื่อตั้งใจจะให้เป็นความหมายว่าครูหวังว่าพวกเขาจะกลายเป็นนักเรียนที่优秀优秀แปลว่าอะไรนะ อ่าเป็นเลิศ ดีเด่นดีเด่นนะคะเป็นนักเรียนดีเด่นเป็นนักเรียนที่เลิศชั้นเลิศนักเรียนเก่งอ่ะอืม ค่ะ ดังนั้นเรียงประโยคยังไง ครูหวังว่าพวกเขาจะได้กลายเป็น นักเรียนดีเด่นอ่า ก็ต้องเป็นเหล่าชื่อขึ้นก่อนใช่ปะเหล่าชื่อต่อด้วยอะไรลองคิดก่อนนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็เช่นกันถ้า นักเรียนที่นั่งอยู่หน้าจอท่านไหนยังไม่ได้ทำมาก่อนเบรกคลิปไว้เลยลองทำเองก่อนแล้วค่อย โซโล่ต่อนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องเวลาเพราะไม่ต้องเร่งเรื่องเวลาเราเราให้เวลาเต็มที่สุดๆอืม นะคะ ตรงนี้จึงเป็นเนาะ老师希望อ่า他们แล้วยังไงคะ成为เนาะ优秀的学生อืม แบบนี้เลยค่ะ优秀成为希望他们ได้กลายมาเป็น成为แล้ว优秀ขยายคำว่า学生อันนี้เก็ตเนาะอ่า ข้อสอง สั้นๆนะคะ ลองดูสั้นๆจิงหลี่รู้เรื่องนะคะต้องการใช้ศัพท์อะไรคะ เยาฉิวเป็นกริยาตรงนี้นะคะอืม ดังนั้นจึงเป็น จึงเป็น จิงหลี่ กิริยาคือเยาฉิว เยาฉิวใครแล้วยังไง ต้องโครงสร้างประโยคต้องเป็นแบบนี้เนาะเยาฉิวใครแล้วยังไง มีอยู่แค่นี้ค่ะ เฉลยเนาะเฉลยข้อนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำมาก่อนให้ทำก่อนแล้วค่อยรันเทปต่อนะ รันเทปฟังดูโบราณ ค่อยเดินคลิปต่อค่อยดูคลิปต่อนะคะ经理要求我们นะ完成工作อืม完成เป็นกริยาเช่นกันอืม ก็คือจิงหลี่ต้องการให้我们ทำไอ้สิ่งนี้ นะคะ完成โอเคปะคะ ผ่านในข้อที่สอง อ่ามาข้อสามกันค่ะ ข้อสาม ตรงนี้ เนาะ มีอะไรบ้าง มีคำว่าปูจ้านเฉิง อ่ะไม่ เห็นด้วยจ้านเฉิงเนาะค่ะ มีคำว่าปิ้ง เอาไว้หน้า verb ไม่ได้มีความหมาย คือแค่เน้นเฉยๆนะคะอ่า其实ควรจะขึ้นต้นก่อนปะคะในประโยคนี้อ่า其实ควรจะเป็นตัวที่ขึ้นต้นก่อนเลยในประโยคนี้เนาะ ดังนั้นประโยคควรจะเรียงออกมาแล้วเป็นรูปอะไรคะ ขึ้นต้นไปเลย其实其实他อ่า ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยจะมาก่อนเลยได้ป่ะ มีปิ้งด้วยเนาะดังนั้น不并不赞成其实他并不赞成这种看法โอเคนะ โอเคเนาะ ต่อค่ะ ข้อสี่ ข้อสี่ เนาะ สั้นๆเลย เป็นกลุ่มคำสั้นๆเลย มีคำว่าเหลียวเทีย มีคำว่าหญิงเสียงใครยังจำศัพท์ไม่ได้ หญิงเสียงศัพท์บทนี้มีผลกระทบเนาะ ช่างหวัง ช่างหวัง ช่างหวังก็คือเล่นเน็ต เล่นเน็ตเนาะ学习อะไรมีผลกระทบต่อ学习แค่นั้นแหละ หรือว่าการเรียนมีผลกระทบต่อการเล่นเน็ต <laughs> สลับกันปะ อ่า ก็ต้องเป็นเนาะช่างหวังทำอะไรกันเหลียวเทียโมเดลแชทอยู่นั่น เดี๋ยวแชทเดี๋ยวแชทเนาะทำไมคะหญิงเสียง学习มันต้องคนที่กำลังเบื่อเบื่อคนที่กำลังไม่มีอะไรจะทำถึงจะช่างหวังเหลียวเทียดังนั้นถ้าเราเอางานหลักทิ้งเอาไว้แล้วเอางานเหลียวเทียเป็นงานหลักแทนเนี่ยมันก็จะหญิงเสียงนะคะหญิงเสียงในสิ่งที่ควรทำอ่ะ โอเคนะคะช่างหวังเหลียวเทียหญิงเสียง学习อืม ค่ะมาในข้อที่ ห้ากันเลยค่ะอืม แบบฝึกหัดในข้อที่ห้า อะไรเอ่ย เยอะนิดนึงเยอะนิดนึงแต่ไม่เยอะมาก มีเรื่องเวลาไหมมีนะคะ เรื่องเวลาถ้ามีเราเอาไว้ปลอดภัยเราขึ้นต้นก่อนเลย两个月前นะ ประธาน 他โอเค两个月前他ก็คำว่าหลีใครเข้าใจปะคะหลีใครเราเข้าใจเนาะหลีใครแปลว่า จากไปจากไป จากที่ไหนไปอ่าก็ว่าไปกวางโจวเนาะ两个月前他就离开了广州แบบนี้เลยค่ะ两个月前他就离开了广州。